สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ SmartyDIY นะครับวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องของการ เปลี่ยนล้อนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะอัปเกรดล้อนะครับให้เป็นล้อที่มีขนาด โวลต์สูงขึ้นหรือ มีวัตต์ที่สูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้นี่คืออะไรบ้างนะครับบางคนเห็นดูในตามคลิปเนี่ยแล้วก็แบบว่าเอ้ยเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลยจริงๆมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้คือเมื่อล้อที่มีแรงดันสูงขึ้นและวัตต์ใหญ่ขึ้นเนี่ยขนาดของมันก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะครับรถเดิมๆเนี่ยครับที่มาเนี่ยจะเป็นล้อที่ มีแรงดัน สี่สิบแปด โวลต์หรือ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับดังนั้นเมื่อเราต้องการจะเปลี่ยนมันไม่ว่ากรณีใดก็ตามนะครับสิ่งที่เราต้องรู้คือมันต้องมีการดัดแปลงบ้างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนล้อที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้คือ ในรถบางรุ่นอาจจะไม่ต้อง modify อะไรเลยใส่ได้เลยนะครับ แต่ในรถบางรุ่นก็ต้อง modify ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้อง modify นะครับสิ่งที่เราต้องมาดูกันอย่างแรกเลยนะครับตัวนี้คือผมได้เปลี่ยนล้อใหม่นะครับตัวนี้สเปคล้อนะครับก็คือเอ่อ เจ็ดสิบสอง โวลต์พันวัตต์นะครับ ดูเหมือนว่าจะใส่ได้ใช่ไหมครับจริงๆใส่ไม่ได้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูคือด้านความกว้างของมันนะครับนี่นะฮะ ความกว้างจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเป็นรถจักรยานไซส์เดิมนะครับ ล้อเดิมเนี่ยมันจะใส่ได้แต่ถ้าเป็นล้อใหม่เนี่ยมันจะมีความกว้างมากขึ้น เนื่องจากว่าความกว้างของล้อนะครับที่มันมีวัตต์สูงขึ้นเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นในระดับระดับหนึ่งแล้ว ยังมีดัมเบรกที่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ ดัมเบรกตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับหนาขึ้น ดังนั้นเวลาเราจะใส่เนี่ยมันจะใส่กันไม่ได้ อาจจะต้องใช้แม่แรงในการถ่าง ตะเกียบออกนะครับไม่เป็นไรถ่างได้ครับ พอถ่างออกเสร็จปั๊บพอถ่างใส่ได้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเจอตามมาอีกนะครับมันจะไม่ใช่เรื่องของการถ่าง นะครับมันจะต้องเจอสิ่งนี้อีกนะครับเบรก นะครับตัวเบรก ตัวเบรกเนี่ยมันไม่สามารถ ติดตั้งลงไปได้นะครับให้เราดูนะครับ ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยจริงๆตอนแรกอาจจะเป็นจุดยึด ขาตั้งคู่นะครับแต่ว่าพอใส่เข้ามาแล้วมันไม่สามารถที่จะใส่ตัวก้ามเบรกตัวนี้ได้นะครับ เลยจำเป็นจะต้องเอาอ่า ใบตัดนะครับลูกหมูตัดออกนะครับเพื่อที่จะทำให้ใส่ ก้ามเบรกตัวนี้ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสายเบรกนะครับสายเบรกก็เมื่อ ล้อดัมเบรกที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยสายเบรกใช้ตัวเดิมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายเบรกของมอเตอร์ไซค์นะครับ สายเบรกของมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมเนี่ยใช้สังเกตว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะครับของเก่าจะเล็กนะครับ สายเบรกเนี่ยผมแนะนำใช้ของ Yamaha Mio ก็ได้นะผมไปซื้อที่ Yamaha Mio ของ Yamaha Mio นี่ก็ตกร้อย ร้อยยี่ร้อยห้าประมาณนี้นะครับร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ต้องซื้อตัวนี้มาด้วยนะครับ ตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัว อ่าเขาเรียกอะไรอะที่มันใส่กับตรงนี้ครับ เป็นเหมือนดุมของมัน นะครับ เป็นแกนของมันแล้วก็ตัวปลายหมุนตัวนี้ด้วยนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานล้อตัวนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะอัพล้อให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย เราก็ต้องหนึ่งนอกจากจะดูเรื่องราคาแล้ว เราก็ต้องไปสำรวจรถตัวเองก่อนนะครับ ว่าเอ่อตะเกียบเนี่ยสามารถใช้ใช้ได้ไหมแต่จริงๆมันก็ใช้ได้หมดแหล้วครับ ยังไงมันก็ต้องมาดัดแปลง แต่รถบางรุ่นนะครับ ที่มีความกว้างของตะเกียบ มากขึ้นเนี่ย มันมันก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ถ้ารถอย่างของผมเนี่ย มันก็ต้องมาดัดแปลงนะครับ เอาต้องต้องต้องจับทางตะเกียบก่อนอันดับแรกเลยตอนได้มา จับทางตะเกียบก่อนเลย <laughs> ใส่ไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องเน้นก็คือ ขนาดความโตนะครับ ที่ต้องรู้เนี่ยขนาดความโตของแกนตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของเก่าเนี่ยมันจะเล็กกว่าเนื่องจากเป็นล้อสามร้อยห้าสิบวัตต์แต่ตัวนี้เป็นล้อพันวัตต์แกนตรงนี้นะครับ มันจะไม่สามารถใส่เข้ากับช่องช่องตรงนี้ได้ ช่องตรงนี้มันจะเล็กกว่านะครับ เนี่ย ช่องตรงนี้ผมได้มาปุ๊บโอ้โหตอนแรกมึนตึบเลยจะใส่เข้าไปได้ยังไงนะครับ ก็ผมก็ทำการวัด ความกว้างของตัวเนี้ยส่วนเนี้ยนะครับ วัดความกว้างสองเนี่ยตรงที่มันแบนๆตรงเนี้ย วัดความกว้างออก แล้วก็ทำการตะไบตรง ขาตรงที่จะเอาล้อเข้าไปเนี่ยครับ ให้มันกว้างขึ้น คือความกว้างตรงนี้จะอยู่ที่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ แต่ของล้อเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบมิลลิเมตรดังนั้นเราก็เลยต้องตะไบออกนะครับ ให้ให้ให้กว้างสิบสองมิลนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ ด้านนี้ก็ตะไบออกเหมือนกัน นี่ด้านนี้ จะเห็นรอยว่าผมตะไบให้มันกว้างขึ้นนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงเนี้ย ตะไบให้มันกว้างขึ้นเพื่อที่จะใส่แกนล้อตัวนี้เข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็ เมื่อเราใส่เข้าไปได้แล้วเนี่ย เวลาเราขันอ่าตั้งล้อให้มันตรงนะครับ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องควรรู้นะครับ เขาจะให้แหวนมานะครับ แหวน ที่ใส่ระหว่างตะเกียบนะครับ ให้เราทำการดูล้อด้วยนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางระหว่างเนี่ยครับ จุดสังเกตก็คือจะมีตัว บังบังโคลนตัวนี้นะครับ เราเล็งกับตัวนี้ก็ได้ นะครับ ให้มันตรงนะครับ โดยการที่เอาแหวนที่ทางร้านให้มาเนี่ย ค่อยๆใส่ปรับดูนะครับ ว่าฝั่งไหนจะใส่กี่ตัวนะครับ อันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ นี่ก็ต้องปรับเปลี่ยนได้ อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังครับ จุดนี้นะครับ จุดที่เป็นสาย สายเอ่อไฟที่ออกมาจากแกนล้อเนี่ย ควรจะดันสปริงเนี่ยขึ้นไปให้เยอะๆนะครับ เพื่อสปริงตัวนี้จะได้ป้องกันการถูเวลาล้อหมุนนะครับ เวลาที่ล้อหมุนเนี่ย สปริงตัวเนี้ยมันจะเป็นล้อตัวที่กัน กันไม่ให้เอ่อตัวแกนล้อเนี่ย ตัวสายเนี่ยโดนโดนไอ้เจ้าแกนตรงเนี้ย ขูดเอาให้เป็นรอยนะครับ มันต้องมีสปริงนะครับ ตอนใส่ก็ต้องเน้น แล้วก็มันจะมีท่อหดตรงนี้นะครับ ต้องดันให้สุด พยายามดันให้สุดนะครับ ให้มันมา กันการเสียดสีตรงนี้ให้ได้นะครับ ไม่งั้นถ้าเราใส่ไปวิ่งไปสักพักหนึ่งสายไฟตรงนี้มันจะขาดนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะอัพ ล้อนะครับ ให้ให้ให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็จะต้องรู้ เรื่องราวเหล่านี้นะครับ ไม่งั้น ไปดูตามคลิปต่างๆเนี่ยว่าเขาใส่ได้ใส่ได้แล้วซื้อมาเนี่ยรับรองได้เลยว่าต้องปวดหัวแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการจะอัปเกรดล้อให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ยังไงก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือกดติดตามช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนมาเดินตามสวัสดีครับ